เขาเป็นมหาอำนาจโลกเขาไม่โง่หรอก
อืม ครับ
อืม
คิดว่าเขมรจะไปหลอกเขาง่ายๆเหรอ
อืมอืม
เขารู้ทุกอย่างมันก็เป็นความพลาดของฮุนเซนเหมือนกันทางนึง
อืม
มันเป็นโอกาสของประเทศไทย
อืม
อืม
ที่จะดำเนินการอย่างไร
อืม
อืม
ที่ขั้นตอนการดำเนินการของประเทศไทย อยากให้มั่นใจก่อนคือคนขอให้ต้องเชื่อใจ
อืม
ข้อที่หนึ่ง ต้องเชื่อใจกองทัพก่อน
อืม
อืม
องค์กรใหญ่มาก
อืม
ของเรา ก็อ่านไม่อย่าไปเอ่ยชื่อ
อืม
หลายคนที่เกษียณแล้วหรือ
อืม
นักวิเคราะห์บางคนออกมาพูดจากันไอ้โอ้
อืม
ใจร้อนจะไม่ใช่
อืมอืมอืม
อืม
กองทัพเขาต้องมีแผนการผมมั่นใจ
อืม
อย่าไปกดดัน
ไงไปกดดันต้องปล่อยให้เขา
อืม อืม
สอง
อืม
รัฐบาล
อืม
รัฐบาลที่ผมไม่ได้หมายถึง
อืม
อนุทิน
อืม
อืม
รัฐบาลเขามีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะ
อืม
มีกระทรวงต่างประเทศทั้งกระทรวง
อืมอืม
ขณะที่นักวิจารณ์ต่างประเทศคนคนเดียวจะไปสู้อะไรทั้งกระทรวง
<chuckles> ครับ ครับ
เครื่องไม้เครื่องมือเขามีหมดเขา
ครับ
มีการดำเนินการ
อืม
ตามขั้นตอนแน่นอน
อืม อืม
อืม
อืม อืม
ทีนี้คือที่ น้าสมบอกว่าคือจริงๆแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นเกมของ
ฮุนเซน
นายกฮุนเซนที่จะทำให้เลี้ยงสถานการณ์เอาไว้
อ่าฮะ
ทำให้ไม่ทำให้มันเกิดความขัดแย้งเอาตรงๆก็คือตอนนี้คือจริงๆเขาก็ฉีกเป็นคนฉีกปฏิญญา สันติภาพเองหรือเปล่าใช่ไหมคะเพราะว่า
เป็นคนไม่รักษาข้อตกลงเป็นคนละเมิดข้อตกลงอ่าครับ
ตั้ง4 ข้อเนี่ย4ข้อเนี่ย
อืม
ทั้งไอ้เรื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิดทั้งเรื่องของการถอนอาวุธหนักก็
ครับ
ครับ
เก็บกู้ทุ่นระเบิดก็ไม่ค่อยเก็บไม่เก็บไทยเก็บอ่ะแล้วก็ถอนอาวุธหนักก็ถอนแต่ว่าก็ยังอยู่ริมชายแดนอะไรประมาณนี้สแกมเมอร์นี่ก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยตรงเนี้ยก็คือว่าเขาก็ยังจะเลี้ยงสถานการณ์นี้ไว้โดยที่
ฮะ นะ ครับ ต้องไม่สงบ
อ่ะแต่ว่าอีกในหนึ่งก็ดูเหมือนเขา pro อย่างที่คุณมาเน็ต นะคะนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตก็เหมือนจะ pro ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อันนี้เขาก็ยังไม่ใช่ตัวเลือก
ไม่ได้โปรอวยแบบสุดขีด <chuckles>
<laughs> ยังไม่ใช่ตัวเลือกของ
ครับ
อเมริกาล่ะ
อเมริกาคงไม่ได้เลือกเพราะว่าใครมาชมใครมาเชียร์
อืม อืม อืม
ไวเฮาส์นะไม่ใช่
เนี่ย
อืม
เฉพาะทำนะ
ครับ
ทีมเราเขาเป็นมหาอำนาจโลกเขาไม่โง่หรอก
อืม ครับ
อืม
คิดว่าเขมรจะไปหลอกเขาง่ายๆเหรอ
อืมอืม
เขารู้ทุกอย่าง
อืม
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 เขารู้ทุกอย่าง
อืม
รู้ที่ว่าไทยอีก
อืม อืม
แต่ของไทยเรา บางครั้งก็ตีโพยตีพายมากไป
ครับ
อืม
เขารู้ทุกอย่าง
อืม
ในไวเฮาส์อะฮะ
อืม ครับ